สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายนะของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ลัคนาคือผู้ที่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูได้ตามราศี ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะนะคะ ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่ลัคนาราศีมิถุนก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ คนที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะ เรามาดูกันค่ะ ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นเช่นไร ดาวตรีเทพได้แก่ดาวพฤหัส ดาวเสาร์และดาวราหูนะคะ จะยกย้ายในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวมิถุนจะเป็นเช่นไร ความรักของคุณ ไพ่ใบแรกค่ะ ไพ่ใบนี้คือการแข่งขัน competition the other woman พลังงานของผู้หญิงคนอื่นนะ หรือคนอื่นๆ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะเข้ามาแข่งขัน หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ร่วมด้วยกันกับคุณ พลังงานนี้ไม่เชิงว่าจะเป็นบุคคลที่สามนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการแข่งขันนี้แปลว่ายังไม่ตัดสินใจเลือก ยังอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังตัดสินใจนะคะ อาจจะมีพลังงานอื่นๆ คนอื่นๆ อยู่ในความสัมพันธ์ร่วมด้วยนะคะ Blockade Obstacle อุปสรรคปัญหาหรือการถูกปิดกั้น การถูกบล็อก พลังงานความรักชาวมิถุนดูท่าทางจะมีประเด็นนะเนี่ยนะคะ มีประเด็นสองใบแรกเลยก็คือประเด็นทั้งในเรื่องของคนที่ต้องการเข้ามาแข่งขันกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีการปิดกั้นด้วยนะ การบล็อกนะคะ และ mimicking ไพ่ใบนี้คือความอยากจะเป็น wannabe อยากจะเหมือน อยากจะเป็นให้ได้ อยากจะเลียนแบบ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นให้ได้เหมือนคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะ อยากจะเป็นผู้ที่ถูกรักให้ได้เหมือนคุณอะไรเช่นนั้นก็ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้เนี่ย คำหมายว่า mimicking เนี่ยคือของเลียนแบบนะคะนะคะ อืม สิ่งที่เลียนแบบอยากจะเป็นเหมือนอยากจะเลียนแบบคุณ อืม แบบนั้นเลย ex lover old spark ไพ่ของคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์เดิมๆ คนที่มีประเด็นกัน และ Twin Flame ค่ะ Divine Connection แล้วอะไรจะสู้ได้ล่ะ ถ้าอย่างนี้นะ นะคะ พลังงาน Twin Flame อ๋อ Mimicking เหมือนจะเป็น มีพลังงาน twin แท้ๆกับ false twin นะคะเนี่ย ชาวมิถุนนะ แยกให้ดีนะคะเนี่ย เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่อื่นๆดูกันหน่อย ใต้สำรับค่ะ text message unsend message ข้อความที่อยากจะส่งแต่พิมพ์แล้วไม่ส่งไม่กล้าส่งหรือพิมพ์แล้วลบทิ้งหรือส่งมาแล้วแต่ว่าคุณไม่ได้อ่านเพราะอะไร เพราะมีการบล็อกกันไพ่สองใบนี้เชื่อมโยงกันชัดเจนนะคะ เป็นคนที่คุณบล็อกเขาไป เขาพยายามส่งข้อความหาคุณ แต่คุณคงไม่ได้เห็น คุณไม่ได้อ่าน เพราะคุณก็ยังบล็อกเขาอยู่ หรือเป็นในกรณีที่ว่าเขาพิมพ์แล้วเขาไม่ยอมส่ง พิมพ์แล้วเซฟเอาไว้นะคะ พิมพ์ไว้ไม่กล้าส่ง เอาล่ะ ชาวมิถุน เรามาเจาะลึกกันนะคะ เจาะลึกกันเลยนะ พลังงานความรักชาวมิถุน ดูท่าทางจะมีอะไรที่บันเทิงเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะจบภายในคลิปนี้ได้ไหม เพราะว่า Twin Flame นะ กับพลังงานของคนที่ต้องการเข้ามาเลียนแบบหรือ False Twin เนี่ยนะคะ มีพลังงานที่คุณพบเจอกับตัวจริง แล้วก็พลังงานของมิถุนที่พบเจอกับ False นะคะ พลังงาน Twin Flame ที่เป็น Twin แบบเวรกรรมนะคะ นะคะ มาดูกันค่ะขอพลังงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ผู้ที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่มิถุน ภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพยกย้ายของชาวลัคนาราศีมิถุนหลังจากนี้ จะเป็นไปในทิศทางใด อืม นะคะ มาดูกัน อ่ะ ใบแรกชาวมิถุน สิบไม้เท้า ความหนักเหนื่อย เหนื่อยใจ คุณแบกอะไรเอาไว้ หรือคนรักของคุณเขาโยนอะไรมาให้คุณแบกนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะ King of Cup ค่ะ ความรักไงล่ะที่โยนมานะคะ แบกไว้เต็มบ่าเลย เป็นรักแบบไหนที่จะต้องรู้สึกเหมือนเป็น เดอะแบก ขนาดนั้นชาวมิถุนนะคะ สามดาบ อืม รักแบบที่ไม่รู้ปลายทาง ความรักแบบที่ชาวมิถุนไม่รู้ว่าเขามีแค่คุณคนเดียวไหม ความรักที่ชาวมิถุนถือเอาไว้ แบกมันเอาไว้ คุณทำเพื่อคนคนนี้อย่างถึงที่สุดเลย จิตวิญญาณของคุณยกให้เขาไปทั้งหมดเลย คุณอุทิศตนเพื่อความรักครั้งนี้ แถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลายทางนั้นจะสำเร็จหรือเปล่า หนึ่งเหรียญโอกาสที่ดี และสามไม้เท้าการรอคอยการสื่อสารพูดคุย เอาล่ะ ชัดเจนนะคะ ชาวมิถุน ในตอนนี้เหมือนเป็นพลังงาน ความรักที่คนรักของคุณนั้นน่ะ รักคุณมากๆนะคะ แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวมิถุนรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะ เขารักคุณ แต่เขาทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตนเอง เขาทำให้คุณสงสัยในความสัมพันธ์นะคะ ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้กับเขาไปเนี่ยหนึ่งเหรียญ สิ่งมีค่าของล้ำค่า สิ่งที่ดีต่อใจหรือความรักของคุณทั้งหมดทั้งใจนั้นน่ะ ที่คุณมอบให้เขาไป บางครั้งสิ่งที่คุณได้กลับคืนมาเนี่ยมันเป็นแค่ความรู้สึกหนักเหนื่อยเท่านั้นเองกับความรู้สึกที่เจ็บปวดหัวใจจิตใจที่บอบช้ำและแตกสลาย นะคะหรือ อาจจะเป็น ชาวมิถุนก็ได้นะที่เป็นผู้กระทำนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณต่อไปอีกนะคะหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่ ประเด็นในตอนนี้เลยคือชาวมิถุนคุณต้องออกจากอดีตนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณหนักเหนื่อยนะให้มองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะมีเหตุผลเสมอ สักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าทุกช่วงเวลาที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะทุกสถานการณ์เลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นจังหวะเวลาที่สมบูรณ์แบบทุกความล่าช้าทุกการเปลี่ยนแปลงทุกการพลัดพรากหรือความเจ็บปวดนะคะมันมีเหตุผลของมันนะทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นน่ะเพื่อปกป้องคุณเพื่อนำทางคุณไปสู่จุดหมายที่ถูกต้องที่คุณถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรก สิบดาบค่ะ ไม่ต้องเจ็บอีกแล้วไม่ต้องทนอะไรอีกต่อไปมันเหมือนกับช่วงเวลาหลังจากนี้ไปชาวมิถุนจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะไปในทิศทางไหน คุณจะเลือกความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับคุณแล้วอะไรที่ไม่เหมาะสมดูแล้วว่าคุณจะ หันหลังให้กับความเจ็บปวดนั้นสิบดาบ ไพ่สิบดาบเนี่ยสำหรับลีอามองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะไพ่ดาบคือไพ่ของความเจ็บปวดหรืออุปสรรคต่างๆนานา นะแต่ไม่มีอะไร มากไปกว่านี้อีกแล้ว เจ็บสุดแล้วนะคะเจ็บจนจบได้แล้วถ้าไม่จบก็คือไม่มีทางให้ไปแล้วอะนะคะแบบนั้นเลย ไม่ต้องอดทนหรือว่า เยียวยาบาดแผลด้วย ด้วยยาที่ไม่ตรงกับอาการนะคะเหมือนกับไม่ต้องเลี้ยงไข้อีกต่อไปแล้วนะหลังจากนี้นะคะนะคะหลังจากสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ผ่านไปความเหน็ดเหนื่อยของคุณที่สุดกลั้นน่ะเนี่ยสิบไม้เท้าสิบดาบนะคะ ชาวมิถุนคุณอดทนกับความสัมพันธ์หนึ่งที่บางครั้งบางทีคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่ามันเป็นคุณหรือเปล่าที่ ทำทุกอย่างเพื่อความรักครั้งนี้อย่างถึงที่สุดนะคะแต่คุณก็รักเขาที่สุดเหมือนกันนะเนี่ย King of Cup เนี่ยเขาถือความรักของคุณเอาไว้ในราชาถ้วยนะคะนะคะ การสื่อสาร เอาล่ะนะคะอาจจะเป็นคนที่พูดคุยกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียคุณเห็นไหมว่าไพ่ที่ guideline ก็เป็นไพ่ของการ text message ถือโทรศัพท์เอาไว้แล้วไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของการสื่อสารนะคะอาจจะเป็นพลังงานความรักที่คุณ สื่อสารกันส่วนใหญ่ผ่านทางโซเชียลมีเดียน่ะไม่ค่อยได้คุยกันหรืออาจจะยังไม่ได้เจอกันก็ได้นะคะ นะ ส่วนใหญ่จะส่งข้อความเป็นแชทน่ะหากันนะคะเพราะไพ่สามไม้เท้าก็คือไพ่ของ conversation การรอคอยการพูดคุยสื่อสาร communicate เนี่ยแปดไม้เท้าเนี่ยสามไม้เท้าแปดไม้เท้าเนี่ยนะคะการสื่อสารหลักๆเลยคือการพิมพ์นะคะอืมหรืออาจจะโทรคุยกันนั่นแหละแต่ว่ามีเรื่องที่บล็อกกันไปนะคะเอาล่ะ สิ่งที่จะสื่อก็คือเหมือนเป็นความรักที่คุณทั้งคู่นั้น มีแต่การพูดคุยกันผ่านทางตัวหนังสือหรือพูดคุยกันทางโทรศัพท์นั่นแหละค่ะนะคะอืม ไม่แน่ใจว่าคุณพบเจอกันหรือยังหรือในตอนนี้มีสถานการณ์ที่พลัดพรากอะไรกันนะคะส่วนใหญ่ถึงได้เป็นไพ่ของการสื่อสารแบบนี้นะสื่อสารอย่างรวดเร็วเลยนะคะนะคะอืม ไพ่เจ็ดไม้เท้าความพยายามโอ้โหไพ่ดูสิคะชาวมิถุน ไพ่ใบนี้นะคะคุกเข่าเลยนะพลังงานนี้นะคะ เหมือนคนรักของคุณในตอนนี้เขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างนะคะ มองว่าเป็นการทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้เขาคงเข้าใจในความเหน็ดเหนื่อยของคุณที่ผ่านมานะเหมือนคุณจะไม่มีทางให้ไปแล้วอะถ้าคุณไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ก็ดูเหมือนกับว่าคุณเลือกที่จะไม่เอาแล้วเหมือนกัน ถ้าไม่ได้เริ่มต้นก็ไม่เอาเลยไม่เอาเลยของรางวัลปลอบใจเศษใจเหลือๆไม่เอาแล้วนะคะ Wheel of Fortune โชคชะตามาแล้ว ทุกอย่างกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว Wheel of Fortune ออกมากงล้อแห่งโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์คุณไปในทิศทางที่ดี นะชาวมิถุนที่ผ่านมาคุณเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะทุ่มเทเท่าไหร่แล้วมันดูยากเสมอๆเลยนะคะคุณจะต้องรอคอยข้อความจากเขาทั้งนั้นที่คุณให้เขาเนี่ยเป็นที่รักเป็นหนึ่งเดียวเป็นสุดหัวใจของคุณน่ะ นะคะแต่สุดท้ายทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นสามดาบนะ ความเศร้าโศกความเสียใจในขณะที่ดูแล้วจริงๆคนรักคุณเขาก็รักคุณนะคะนี่ King of Cup แล้วก็เจ็ดไม้เท้าเขามีพลังงานของการปกป้องคุณนะคะ เขาพยายามสื่อสารกับคุณอยู่ตลอดตลอดเสมอเลยนะก็ดูแล้วเนี่ยไม่ใช่พลังงานของความที่คุณคิดไปเองนะคะไม่ใช่ ไม่เชิงว่าเป็นรักข้างเดียวแต่เหมือนเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมกันมากกว่าในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าไพ่แต่ละใบอยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มเติมนะคะกับภาพรวมความรักหลังดาวตรีเทพย้ายของชาวมิถุนนะคะ พลังงานเนี่ยออกมาเป็น King of Cup คือรู้เลยว่ายังไงอ่ะมีความรักอยู่ตรงนี้แน่ๆ การเริ่มต้นใหม่ก็จะมีแน่ๆนะคะ นะสิบไม้เท้าอยากบอกอะไรคะ สิบไม้เท้า อัศวินถือเหรียญการขอความรักการสารภาพรักและโอ้เก้าดาบอะไรล่ะเนี่ยนะคะชาวมิถุนพลังงานเกิดอะไรขึ้นมีความเครียดคิดมากกังวลใจนอนไม่หลับความรักแบบไหนที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้คะ รักกันยังไงให้นอนไม่หลับเลยน่ะ และสามเหรียญการวางแผนเอาล่ะนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ชาวมิถุนจะสมหวังกับคนที่คุณวางแผนที่จะรักเขากับคนที่คุณ สารภาพรักไปแล้วแล้วบางครั้งก็เป็นคนคนเดียวกันนี่แหละที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเลยกังวลใจเรื่องของเขา นะคะ คุณกังวลใจว่าใครจะพรากเขาไปจากคุณหรือเปล่า หรือคุณกังวลใจว่าตัวเขา จะมีช้อยมีตัวเลือกหรือคุณ มีผู้เข้าแข่งขันอ่ะมีคนที่อยากจะเข้ามาแย่งชิง ผู้ที่เป็นที่รักของคุณไปจากคุณ คุณกังวลใจเรื่องนี้ไหมนะคะ หรืออาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้นะว่ามีคนที่ต้องการที่จะเข้าหาเขาไม่ว่าจะเป็นคนที่มาแข่งขันกับคุณนะคะ อยากจะได้ตัวคนรักของคุณไป ได้ใจคนรักของคุณไป และก็ยังมีทั้งคนรักเก่าของเขาด้วยที่อยากจะเข้ามา ท้าทาย อำนาจมืดของคุณนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า แข่งกับคุณได้อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ อืม เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ มองว่าชาวมิถุนคุณอาจจะกำลังเจอกับคนรักที่เขามีความ เสน่ห์แรงฮอตมากๆนะคะ เพราะว่ามีพลังงานทั้งคนที่อยากจะเข้ามาอยู่ในสนาม รักของคุณและเขาด้วย แล้วก็รวมถึงคนเก่าๆด้วยที่อยากจะเข้าหาคนคนนี้นะคะ แต่ใดๆนะภาพรวมความรักนะ King of Cups เนี่ยสถานการณ์นี้เนี่ยคุณเป็นที่รักนะคะ เขารักคุณ เขารักคุณไปแล้ว นะ King of Cups อยากบอกอะไร สองดาบการตัดสินใจ และเจ็ดเหรียญรอคอยสังเกตการทำอะไรไม่ได้ รอให้คนรักตัดสินใจว่าจะอย่างไร อยู่ในจุดที่ ถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว ถ้าจะเดินหน้าก็จะต้องถามคนข้างๆด้วยว่าจะไปด้วยกันหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทำได้เพียงแค่รอนะคะ พลังงานเนี่ยสามารถสลับกันได้นะ ถ้าคุณเป็นเพศชายที่เข้ามาฟังนะคะ คุณก็อาจจะมีความรักให้กับคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เขานั้นอาจจะมีคนอยากเข้าหาเขามากมาย เขามีตัวเลือกแน่ๆ มีทั้งคนเก่า มีทั้งคนที่อยากจะเข้ามาแข่งขันกับคุณในตอนนี้นะคะ แต่มีแค่ความรักเท่านั้นที่จะเอาชนะได้ทุกอย่างนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและ Hermit ไพ่ของชาวกันย์ลัคนาราศีกันย์ นิ่งไว้ค่ะ นิ่งให้พอรอให้เป็นเย็นให้ได้ คุณจะผ่านไปได้มิถุน ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณกำลังที่อยากจะสู้เพื่อรักของคุณเหมือนกันนั่นแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ นอกเหนือจากการนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วทำได้แค่สองคนที่คุณรัก ว่าเขามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ แบบนั้น มันเหมือนกับมีคนที่อยากจะเข้ามา แทนคุณนะคะ แต่แทนไม่ได้หรอกนะ ยิ่งเป็นพลังงาน Twin Flame ขึ้นมาเนี่ย อยากจะ confirm ให้ชาวมิถุนทราบเลยว่า คนรักของคุณเขาก็ทราบดีนะคะ ว่าคุณน่ะ คือคู่ของเขา Twin Flame เนี่ยนะ ถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย เป็นพลังงานของการยอมรับใจแล้วนะคะเนี่ย ใครจะเข้ามา เทียบเคียงเปรียบเทียบกันน่ะ ไม่ได้หรอก เพราะว่าพลังงานเนี่ยจะชัดเจนมากว่า มีความเชื่อมโยงกัน แล้วรู้สึกได้กับเพียงแค่คู่ของตนเพียงเท่านั้น พลังงานอื่นๆที่พยายามจะเข้าหาคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกถึงความเข้มข้นในพลังงานความรักของคนรักของคุณจนคิดไปเองว่าตัวของเขานั้นเป็นคู่ของคู่ของคุณแล้วพยายามที่จะเข้ามา แข่งขันแย่งชิงกับคุณแบบไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้เลยนะคะแบบนั้นนะแต่เชื่อเถอะชาวมิถุนสามดาบนี้อาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นกับคุณมันอาจจะเกิดขึ้นจากคนที่พยายามเข้าหาคนรักของคุณก็ได้ เพราะว่าอะไร นะคะ ถ้าไม่ได้มีคำว่า twin flame ขึ้นมานะไม่ได้มีไพ่ twin flame ขึ้นมาเนี่ยนะคะลีอาก็จะอ่านไปเป็นในเรื่องของ third party อะไรไปเลยแต่พอมีไพ่ twin flame ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วไพ่ใบอื่นๆเนี่ยไม่ support เลยในเรื่องของมือที่สามหรือบุคคลอื่นๆเพราะไพ่ที่ออกมามีแค่ ราชาผู้เป็นที่รักอยู่ คนเดียวในสถานการณ์ในตอนนี้นะคะไม่มีอะไรต้องกังวลใจชาวมิถุนคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็น introvert นะนะคะบางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ใจเขานะที่คุณต้องเป็นกังวลดูคุณเป็นทุกข์นอนไม่หลับเนี่ยเพราะคุณไม่รู้ไงว่าเขายังไงกันแน่คุณทำได้เพียงแค่รอดูซิคนรักของคุณจะเอายังไงอะไรเช่นนั้นแต่คุณก็รักเขาไม่เปลี่ยนเลยอะนะคะ สามดาบค่ะ หกเหรียญการช่วยเหลือการพึ่งพาอาศัยการคู่รักที่เคยช่วยเหลือกันเรื่องการเงินนะคะหรือเป็นที่พึ่งพาทางใจนะคะ The Hierophant ไพ่ของชาวพฤษภ เอาล่ะคนรักของคุณ introvert จริงๆนะมิถุน เขาเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนตื่นรู้และเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณด้วยนะ นะคะ ช่วยเหลือเรื่องอะไรได้หมดเลย Hierophant อ่ะคือความรู้ก็ได้ให้เรื่องของความรู้ก็ได้หรือหลักๆเลยไพ่เหรียญหกเหรียญอ่ะให้เงินเลยก็ได้พึ่งพาอาศัยกันเช่นนั้นนะคะมันอาจจะเป็นความคิดที่คนรักของคุณเขามองว่าคุณเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเขาหรือเปล่าสามดาบเลยรู้สึกว่างั้นควรที่จะดูคุณไปก่อนสังเกตการคุณไปก่อนยังไม่เปิดเผยใจทั้งๆที่รักคุณนะคะเนี่ย King of Cup เนี่ยต้องอ่าน King of Cup มาเป็นหลักเลยว่ารักเป็นที่รักแน่ๆแล้วนะคะเด็กถือดาบอืมการตามสองนะ เอ๊ะนี่คุณเจอกันหรือยังเนี่ยทำไมไพ่แต่ละใบเนี่ยดูเหมือนกับ มีแต่ไพ่ของการส่องการนิ่งเงียบความลังเลใจการพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือการนอนไม่หลับโอ้โหนะคะชาวมิถุน ความรักคุณบันเทิงจริงๆด้วยนะ หนึ่งเหรียญค่ะหนึ่งเหรียญโอกาสที่ดีการเริ่มต้นใหม่คุณคือโอกาสที่ดีและนี่แหละนี่แหละนี่แหละนะคะความสำเร็จอยู่ที่คุณละนะคะ หกไม้เท้าคือชัยชนะความสำเร็จและ victory คุณคือ คนที่ถูกเลือก ห้าถ้วยค่ะ คุณอาจจะเคยทำอะไรให้คนรักของคุณเขารู้สึก หน่ายแหนงหรือคลางแคลงใจหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่คุณมองไปยังอดีตแล้วว่า เพราะอะไรทำไมถึง ต้องเป็นเช่นนี้อาจจะมีในเรื่องของความ เจ็บปวดบางอย่างนะคะในเรื่องของความคิดอารมณ์ที่แปรปรวนบางครั้งนะคะคุณต้องเอาชนะในเรื่องของ ทัศนคติที่เป็นลบให้ได้นะ เพราะว่าความรักของคุณน่ะคุณเป็นที่รักนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้เพราะว่าคนรักของคุณน่ะดูเขาจะนิ่งจังเลยนะคะไพ่ The Hierophant นะไพ่ของ Commitment นะคะ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งมาก เป็นคนฉลาด แล้ว The Hermit น่ะเป็นคนที่เงียบๆด้วย บางทีคุณไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไง อีกทั้งมีคนพยายามเข้าหาเขา คุณอาจจะเคยบล็อกกัน เขาอาจจะเคยบล็อกคุณ บางครั้งคุณพยายามเนี่ย พยายาม พยายามนะคะเนี่ย เจ็ดไม้เท้า ส่งข้อความหา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับผลตอบรับยังไง อืม นะ สามไม้เท้าค่ะ การสื่อสาร การขอความรัก การสารภาพรัก คุณรักเขาคนเดียวเลยเนี่ยนะ หากเป็นพลังงานของเฟมินีนที่เข้ามาฟังนะคะ คนรักของคุณเขาก็รักคุณเพียงคนเดียวนะ เขาไม่ได้ให้ใครเข้าใกล้เขาเลยนะคะ เพราะอะไรดูสิ Empress น่ะ เห็นไหม จริงๆเห็นแค่ไพ่สองใบเก้าไม้เท้ากับ อัศวินถือถ้วย ก็รู้แล้วว่าเขารักคุณคนเดียว ทำไมไพ่สองใบถึงกล้าที่จะอ่านว่าเขารักคุณคนเดียว แล้วไพ่ที่เปิดออกมาต่อเป็น The Empress อะ เป็นราชินีของราชินีทั้งปวงนะคะ เพราะไพ่เก้าไม้เท้าคือคนที่ สร้างกำแพงกั้นตัวเองเอาไว้เลย ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้นะคะ ถ้าไม่รักคนคนเดียวก็คงจะเปิดใจไปแล้ว คงจะเป็นไพ่ใบอื่นๆ และนี่คือการสารภาพรักการขอความรัก ขอความรักจากคุณแล้วก็ปิดกั้นตัวเองแล้ว จึงกลายเป็นสองใบเนี้ยไม่รักใคร แล้วออกมาเป็น The Empress คุณนะคะ คือผู้ที่ถูกเลือก เขารักคุณ คนคนนี้นะรักคุณตั้งแต่ไหนแต่ไร รักมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่เขามองแล้วว่าเป็นพลังงานของศรีภรรยาเขาตั้งแต่แรกพบแรกเห็นเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกันเลยแหละนะคะ คุณเป็นพลังงานของคนที่มีความเพียบพร้อมในตนเอง ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนแล้วก็พร้อมแล้วจริงๆนะ The Empress นะคะ Ace of Wands ค่ะ หากคุณเป็นชายมาฟังนะ คุณเจอแล้วเนี่ยกับเพชรน้ำหนึ่งของคุณเนี่ยนะคะ คนทางไกลมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง ยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หากตอนนี้คุณอยู่ไกลกัน มีเกณฑ์ได้เดินทางมาใกล้ๆกันในเวลากลางคืน The Moon ไพ่ของชาวมีน ลัคนาราศีมีน ความรักนี้ที่ทำให้คุณกังวลใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่าเขาจะรักคุณไหม เขาจะเลือกคุณหรือเปล่า อีกทั้งอยู่ไกลกันนะคะ ตัวเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ยังไม่คู่ควรไหม เนี่ย ตัวเขาเนี่ยเฉิดฉายเหลือเกิน นะคะ ชาวมิถุนหากคุณเป็นพลังงานฝ่ายหญิงนะ ตัวคุณนะคะนะคะ รู้ไหมว่าคนรักของคุณเน่ะเขา เป็นกังวลใจในเรื่องราวที่จะต้องไกลห่างจากคุณหากตอนนี้อยู่ไกลกัน เพราะคุณก็ไม่ให้สถานะกับเขานะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเขาจะดีพอคู่ควรกับคุณไหม นะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะนะคะ เป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน Twin Flame จะมีพลังงานที่เข้าใจกันโดยปริยาย บางครั้งไม่ต้องอธิบายอะไรให้มาก นะคะ มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณเนี่ยไพ่ The Moon หากในตอนนี้คุณอยู่ห่างไกลเป็น long distance มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ได้เดินทางไปหานะคะสิบดาบค่ะ สิ้นสุดความเจ็บปวดและสิบเหรียญ กระโดดมาเป็นสิบเหรียญเลยนะคะ จากนี้ไปไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องลังเลใจไม่ต้องสับสนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์อีกแล้วหนึ่ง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 ไพ่ของการแต่งงานเกิดขึ้นมาชาวมิถุนคุณกำลังถูกบททดสอบจากจักรวาล ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้เข้าใจได้เลยชัดเจนค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่รักคุณเขาจะสู้เพื่อคุณ เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะ fight for you เขาจะไม่ give up เขาจะไม่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะเห็นได้ว่าเขารักคุณแค่ไหน ต่อให้เขาจะลังเลใจ ต่อให้เขาจะไม่รู้หรือสับสนว่าคุณจะเลือกเขาไหม เขาจะดีพอกับคุณหรือเปล่า ต่อให้คุณจะเคยให้ความช่วยเหลือเขาในขณะที่ตัวเขาก็มีเรื่องอะไรให้เป็นกลุ้มกังวลใจเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็จะสู้ต่อไปเนี่ยค่ะ พลังงานของอัศวินดาบคือการ เอาชนะอุปสรรคและปัญหา การไม่ย่อท้อนะคะ เขาจะส่งข้อความหาคุณตลอดคนคนนี้ ต่อให้จะมีช่วงเวลาใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว เงียบๆ แต่เขาก็จะอยู่ในมุมของเขาแล้วก็จะไม่หายไปไหนนะคะนะคะ แปดไม้เท้าอยากบอกอะไร The High Priestess พลังงานของชาวมิถุนอาจจะพบเจอกับคนที่ introvert มากๆเลยจริงๆนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนรักของคุณที่เขารู้สึกว่าเขาเดาใจคุณไม่ออกนะคะ หากคุณเป็นพลังงานของฝ่ายชายเข้ามาฟังนะ คนรักของคุณในช่วงนี้ดูจะเข้าถึงยากนะ แต่จริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ นะ อาจจะมีคนที่สนใจเขาอยากจะเข้ามาแย่งชิงเปรียบเทียบกับคุณก็จริง แต่ว่าพลังงานไพ่ที่ออกมาเนี่ย ไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลใจเลย มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คนรักของชาวมิถุนเขา เข้าโหมดส่วนตัวเก็บตัวนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าถึงยาก แล้วก็มีความรู้สึกที่เขาเชื่อสัญชาตญาณของเขาอะนะคะ ด้วยไพ่เนี่ยเป็น High Priestess และ Hierophant นะ คุณมีความเชื่อมโยงกับระดับจิตวิญญาณนะคะ ยิ่งไพ่ Twin Flame ออกมาแล้วเนี่ย บางครั้งนะคะ คุณเงียบใส่กันนะ The Hermit แต่การสื่อสารอยู่ตรงนี้ แล้วออกมาเนี่ย เป็นไพ่ของจิตวิญญาณ คุณเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน เข้าใจความรู้สึกแล้วรู้ได้ด้วยนะ ว่าอีกคนหนึ่งกำลังทำอะไรรู้สึกอย่างไร เนี่ยเป็นความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ มีพลังงานของ telepathic ส่งสัญญาณถึงกันได้ The Emperor เห็นไหม ชาวมิถุน คุณกับคู่ของคุณเนี่ย คนคนนี้แหละ คนที่มีลักษณะแปลกๆ เช่นนี้แหละค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะอย่างไรใครจะเข้ามา อยากจะเปรียบเทียบวาสนาบารมีคุณไม่ได้เลย ไม่มีอะไรที่จะเทียบเคียงกับ Emperor ได้ราชาของราชาทั้งปวงและ The Empress ราชินีของราชินีทั้งปวง ถ้าคุณกังวลใจว่าคนรักของคุณเขาจะเปลี่ยนใจไหม ไม่ง่ายหรอกค่ะนะคะ คุณถูกกำหนดมาแล้วให้ได้ครองคู่กัน แล้วคุณเจอแล้วกับคู่ที่มีศีลที่เสมอกันกับคุณ คนที่มีจิตวิญญาณดวงเดียวกันถูกแบ่งออก แล้วคุณรู้ดีว่าใครเป็นคู่ของคุณ คุณรู้ดีเขาก็รู้เหมือนกัน พลังงานตื่นรู้กันทั้งคู่เลย Divine Feminine และ Divine Masculine นะคะ คุณเจอกับคนรักที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตเป็นอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจของคุณ จิตวิญญาณและดวงวิญญาณคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน เจ็ดไม้เท้าค่ะ แปดถ้วย การ move on หรือการหันหลังจากไป คุณทั้งคู่ไม่มีวันยอมเสียกันไปหรอกนะคะ เพราะรักกันมั่นคงจิตใจมั่นคง หากคุณนะคะ เป็นพลังงานของ feminine ที่เข้ามาฟัง คนรักคุณเขาหนักแน่นมากๆ เขารักคุณมั่นคง คุณคือ the one หนึ่งเดียวในหัวใจเขานะคะ เขาไม่มีวันยอมสูญเสียคุณไปแน่นอน Strength ไพ่ของชาวสิงห์ เขาตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวคุณนะคะ ถึงที่ผ่านมาคุณจะเจอบททดสอบมากมายในเรื่องของคนอื่นๆที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์หรือการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน บททดสอบในเรื่องของ ภาวะอารมณ์ห้าถ้วย บางครั้งแปรปรวน แต่สุดท้ายคุณจะผ่านไปได้ คุณจะรู้ดีว่าจริงๆแล้วจักรวาลกำลังทดสอบคุณทั้งคู่อยู่ มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณไม่เข้าใจกันหลายๆครั้งที่อยากจะถอดใจไป แต่เพราะอะไรที่ในตอนนี้คุณมาฟังคลิปนี้ แล้วความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่กับคุณ ก็เพราะรักยังไงล่ะคะ รักเอาชนะได้ทุกสิ่ง Wheel of Fortune อยากบอกอะไรค่ะ Magician นี่แหละนะคะ Magician คือคนที่เอาชนะได้ทุกอย่างนักเล่นแร่แปรธาตุ ดาบ ถ้วย ไม้เท้าเหรียญ ผ่านมาหมดทุกกระบวนการแล้วนะคะ ความสับสนใจต่างๆ คนที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณสุดท้าย Tower พังถล่มไปหมดเลย จักรวาลกำลัง กวาดต้อนไปให้หมดนะคะ เคลียร์ทุกอย่างที่ไม่ใช่ ไม่ต้องถึงมือคุณทั้งคู่เลยนะคะ Wheel of Fortune และ Tower จักรวาลกำลังเคลียร์พลังงานที่พยายามเข้าหาพวกคุณทั้งคู่โดยไม่รู้อีเหน่อีโหน่อีเหน่อะไรนะ สุดท้ายนะคะ คนที่ไม่ใช่อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ค่ะ พลังงานพวกคุณนั้นสูงส่ง Higher Power เลย ใต้สำรับดูสิ The Sun เห็นไหมคะ ชาวมิถุนคุณรู้ดีว่าคนที่คุณกำลังคบหาอยู่ด้วยนั้น เขาเป็น twin flame ของคุณ และเขาไม่รักใครหรอกนะคะ ต่อให้คุณจะไม่รู้ใจเขาว่าเขาจะเลือกคุณไหม ต่อให้ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีทางเลือกได้มากมาย หรือมีคนที่พยายามเข้ามา เป็นบททดสอบให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายยังไงคุณทั้งคู่ก็เลือกกันและกัน ไม่มีวันเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนได้ยากพลังงาน twin flame นะคะ ไม่ต้องกังวลใจอะไร หลังจากนี้ไปความรักของคุณและเขาจะมีความสุขมากๆ สมหวังสมปรารถนา ฟ้าเปิดแล้วนะคะ หลังจากนี้คุณและความรักของคุณนะคะ คนที่คุณรักจะมีความสมหวัง แล้วคุณจะมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนว่าทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาเป็นเพียงแค่บททดสอบจากจักรวาลเท่านั้น ขอให้คุณจับมือกันแล้วฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนี้ไปให้ได้นะคะ หลังจากดาวยกย้ายนี้ ชาวมิถุน คุณและคนที่คุณรักจะเห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์นี้จะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้พลังงานของชาวมิถุนที่ขึ้นมานะ ใครที่มีพลังงานตรงกัน แล้วคุณไม่แน่ใจว่าเขาเป็น twin flame แท้ๆของคุณไหม คุณคิดไปเองหรือเปล่า เขาเป็นคู่ของคุณแน่ใจไหมนะคะ สามารถดูดวงส่วนตัวได้แบบเจาะลึกไปเลยนะ คลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ชาวมิถุนเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็รักษาพลังงานใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนี้เอาไว้ให้ผ่านในช่วงระยะเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ ถ้าผ่านได้นั่นแหละค่ะ คือคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ที่ใช่คนที่ถูกเลือกและไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับคุณได้เลยนะคะ รักนี้มีอาจแตกสลายได้ ประมาณนี้นะคะ พลังงานของชาวมิถุนที่ขึ้นมา แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ